วันนี้นางโรมันนะครับจะมาแนะนำสี่วิธีดีๆในการดูแลรักษาสภาพทีวีของท่านนะครับให้อยู่กับเราไปอย่างยาวๆครับ ขั้นแรกนะครับวิธีแรกเลยเนี่ยคือหลายๆท่านเนี่ยตกม้าตายนะครับคือระยะห่างตัวเครื่องทีวีนะครับกับผนังเนี่ยควรมีระยะห่างอย่างต่ำสี่นิ้วนะครับหรือประมาณสิบเซนติเมตรนะครับเพื่ออะไรนะครับไม่ว่าท่านจะแขวนผนังหรือว่าตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับเพื่อให้ทีวีสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับด้านหลังของเครื่องเนี่ยฝาหลังจะมีรูระบายอากาศอยู่นะครับก็ตัวทีวีเนี่ยก็จะเปล่งความร้อนออกมา ครับออกมาลักษณะนี้แล้วก็ขึ้นไปบนอากาศนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เว้นระยะให้มันนิดนึงนะครับจะได้ระบายความร้อนได้ดีๆ ส่วนเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องของการยกและติดตั้งนะครับหลายท่านยังทำผิดวิธีอยู่นะครับสังเกตจากตัวทีวีอย่างของ แอล จี ตัวนี้นะครับ เป็นทีวีที่เราเรียกว่าทีวีไร้ขอบนะครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการยกออกมาจากกล่องหรือว่าเรายกออกมานะครับเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆเนี่ย วิธีการยกที่ถูกต้องคือให้เราช้อนข้างใต้ลักษณะนี้นะครับ อย่าเอามือไปบีบทีวีนะครับแล้วด้านบนเนี่ยเราก็จับตรงขอบของมันนะครับแล้วก็ยกขึ้นมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไปเกิดบีบมันนะครับบางท่านเนี่ยบีบจอลักษณะนี้นะครับทีวีก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจอช้ำบ้าง dead pixel เกิดขึ้นมาบ้างหรือบีบจนแบบมันอัดแน่นเอียดเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอาการแสงลอดออกมาได้นะครับฉะนั้นก็ยกให้ถูกต้องนะครับส่วนที่สามนะครับ เรื่องของหน้าจอนะครับอยากให้ท่านเนี่ยอย่าเอามือไปสัมผัสหน้าจอโดยตรงนะครับจริงๆมันโดนได้บ้างแหละเพราะว่า แอล จี เนี่ยเป็น panel ไอ พี เอส หรือว่าจอแข็งนะครับแต่โดนมากๆก็ไม่ดีนะครับมันอาจจะกระเทือนถึงเม็ดพิกเซลได้นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงในการเอามือไปสัมผัสหน้าจอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับเกิดมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับเอามือไปจับเกิดรอยนิ้วมือขึ้นมาเราจะทำความสะอาดหน้าจออย่างไรนะครับขอให้หลีกเลี่ยงนะครับอย่างน้ำยาเช็ดกระจกไอ้สีขวดสีฟ้าๆนี่แหละนะครับพวกนี้เนี่ยมันทำความสะอาดก็จริงนะครับแต่ก็มีผลในการที่ไปทำลายฟิล์มโพลาไรซ์นะครับที่เคลือบ อยู่บนหน้าจอของ แอล อี ดี แอล ซี ดี ได้ครับวิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้องนะครับให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้นะครับบางๆอ่าพวกนี้มันเป็นพวกเนื้อละเอียดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ามันไม่สากอะเวลาเช็ดปุ๊บมันไม่มันไม่เกิดรอยต่างๆนะครับให้ชุบน้ำเช็ดหมาดๆนะฮะให้มันแห้งๆหน่อยนะไม่ต้องแบบเปียกชุ่มนะแล้วก็ค่อยๆบรรจงเช็ดทำความสะอาดเบาๆนะครับเท่านี้รอยก็จะหมดไปนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของระบบไฟอ่าอันนี้สำคัญมากนะครับบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยหรือหมู่บ้านที่ติดกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับพวกนี้เนี่ยมักจะมีไฟไม่เสถียรไม่สะอาดนะครับไฟกระชากบ้างแล้วก็ไฟแรงดันไฟมาเกินบ้างนะครับ ถ้าท่านมีกำลังทรัพย์นะครับทางผมก็แนะนำให้ใช้พวกเครื่องกรองไฟนะครับที่มีระบบนะครับการป้องกันไฟกระชากต่างๆเนี่ยพวกนี้ราคาหลักพันถึง สองพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสียบทีวีผ่านเครื่องกรองไฟเหล่านี้นะครับนอกจากจะช่วยป้องกันทีวีของเราจากไฟกระชากเนี่ยยังช่วยกรองไฟให้ทีวีของเราแสดงภาพและเสียงที่สะอาดออกมาได้ด้วยครับ และนี่ก็คือ สี่ วิธีดีๆนะครับ ดูแลรักษาทีวีของท่านให้มีอายุยืนยาวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ